โอ้โห ทะลุไป400,000ผ้าคลุมลูฟี่นี่ของจริงทุกคนของจริงจัดเลยอ่ะจาก 85,000นะครับเหลือเท่าไหร่บับ มีอัปเดตเข้ามาใหม่ครับเป็น beta 1นะครับซึ่งก็มี New Lobby นะครับสำหรับ New Lobby เนี่ยก็คือโซนนี้เลยนะทุกคนที่เพิ่มเข้ามาครับแต่ความพิเศษของเขาก็คือจะมีตรงนี้ครับจะมีโอกาสได้เป็นลูฟี่เกียร์เขาในเกมเขียนว่าเกียร์7โอกาสได้ของเขาเนี่ยก็ไม่รู้นะเป็นตัวละครแบบ rare มากๆทุกคนแล้วก็จะมีของแบบสวมใส่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น raid นะทุกคนซึ่งเปิดทุกๆกี่นาทีอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแต่เขามีเวลาบอกอยู่นะครับระบบอันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับการลง dungeon นะทุกคนผมจะมาลงให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดก่อนอีกประมาณ17นาทีครับสำหรับอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเขาก็มีโลกเข้ามาใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดนะทุกคนลองเอาไปกรอกดูนะครับแต่ว่าโค้ด100,000ไลค์เนี่ยผมกรอกไม่ได้ครับน่าจะมาไม่ทันโอเคเดี๋ยวเราไปดูสำหรับโลกใหม่ก็คือโลกที่5เป็นโลกของบีดเทพมรณะแต่ว่าสำหรับโลกนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีของอัพตัวให้เราเก่งขึ้นนะทุกคนก็คือเป็นด่านสุ่มตัวแล้วก็ไปเลยนะตัวละครเก่งไหมก็แน่นอนแหละทุกคนเกมแนวๆนี้นะครับเมื่อตัวอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเขาก็จะมี damage ที่มากกว่าซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู damage ตัวรับผมยังไม่ได้นะครับ damage อยู่ที่96แต่แน่นอนทุกคนหลังๆเนี่ยเวลาเราเล่นมาเนี่ยเราก็ต้องแบบอยากได้ร่าง shiny มากกว่าเพราะว่า damage เขาจะเพิ่มแบบเกือบเท่าตัวนะครับก็คือเพิ่มสูงมากเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใหม่ครับว่า skill สวยไหมนะอันนี้เป็นตัว mythic นะทุกคน นี่ครับ คุณคีโอล่าใช่ไหมโอ้โห skill ก็ธรรมดานะทุกคนเกมนี้เนี่ยต้องเป็นแบบพวก secret ไหม secret ต้องเป็น secret ตัวใหม่ด้วยนะถึง skill จะสวยนะเดี๋ยวเรากลับมาใส่ทีมเดิมครับแล้วก็กดนี่เลยนะนี่กดใช้ตรงนี้เป็นไงสะดวกสบายนะครับสำหรับระบบทีมทุกคนอาจจะสังเกตแล้วว่าผมเนี่ยสามารถใส่ได้7ตัวแล้วเป็นเพราะว่าผมนั่งเช็คอินนะทุกคนนะครับผมซื้ออันนี้มาสำหรับ game pass ที่แนะนำเนี่ยต้องบอกว่าแนะนำเป็นเพิ่มตัวละครนะครับแล้วก็เพิ่มเวลเปิดไข่เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็จะเป็นแบบ VIP หรืออาจจะแบบเนี่ยเพิ่มแบบพอเราฟาร์มเงินแล้วได้เงินเยอะขึ้นนะทุกคนเพราะว่าเงินที่ใช้สุ่มตัวเนี่ยก็แพงเหมือนกันเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเปิดเกมมาเลยนะเขาให้สุ่มไข่แบบฟรี10ฟองเลยนะทุกคนแต่ผมเนี่ยเปิดได้11นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เร็วๆเนี่ยผมก็มีร้านมาแนะนำกาวิชช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้า map ต่างๆใน Roblox มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมายเพียงแค่กดมาที่สินค้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Blox Fruits Anime Defender Anime Vanguard หรือจะเป็น map ตกปลาชิวๆก็ยังมีและนอกจากนี้เรายังมีบริการต่างๆ game pass ไม่ว่าจะเป็น AFK Farm หรือจะเติม game pass เติม Robux เราก็มีซื้อสินค้าแล้วรับของได้ที่เพจกาวิปช็อปเกมแนวนี้เนี่ยเขาต้องมี game pass ทุกคนยิ่งมี game pass เร็วเท่าไหร่ยิ่งเกิดเร็วนะแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามาและน่าสนใจมากก็คือ Battle Pass ตรงนี้นะครับถ้าทุกคนเติมแบบพรีเมียมเนี่ยนะครับก็จะได้มังกรไปด้วยนะซึ่ง Battle Pass เขามีแบบเป็นเพชรม่วงด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูนะทุกคนผมต้องบอกว่ามีของดีนะครับสายฟรีก็ไม่แย่นะครับทุกคนเห็นไหมเขามีเดี๋ยวนะผมให้ดูก่อนก่อนหน้านี้เขาจะมีนี่เลเวล7นะครับได้เป็นผ้าคลุมลูฟี่ ซึ่งจะบวกความแรง skill แล้วก็ damage เนี่ยเยอะมากทุกคนทำให้ตัวละครเราเนี่ยตีแรงแล้วก็ skill แรงมากครับ อันนี้ผมได้มาแล้ว และก็เวล24อีกนิดเดียวทุกคนต้องบอกว่า25ไหมอ่ะผมลองกดเคมดูสิ อ้าวได้เลย24อ้าวสวยเลยอย่างนี้ เป็นหมวกแม่มด แต่ว่าทุกคนดูเลเวล50นี่ตัวละครโกดีโรเจอร์ครับ oh my god อยากได้เลยนะ อันนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ มาแน่โกดีโรเจอร์ แต่ผมว่าเกมนี้ถ้าได้ร่าง shiny ยังไงก็คุ้มนะหมวกเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับ แล้วก็ส่วนผ้าคลุมลูฟี่เนี่ยจะเป็น relic อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหม relic ลูฟี่บวก damage นะ ultimate นะครับ100%แล้วก็บวก damage 170อันนี้แรงมากซองจินวูผมก็เลยแบบตี200,000แล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้แรงนะทุกคนแต่ก็เก่งที่สุด แต่ว่าดู cover 3แต่เรามาดูหมวกแม่มดชัดๆก่อน อุ้ย บวกเงินนะ ผมกำลังต้องการเงินเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นใส่เลยละกัน แต่ว่าใส่ให้ใครดีใส่ให้ตัวนี้ละกัน จะได้บวก damage นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมกำลังปั้นมา เนื่องจากอัปเดตที่เข้ามาใหม่เนี่ยเลเวลจากตัน 45 ก็เป็น 50 เป็น shiny ด้วยทำพร้อม ส่วนมากเนี่ยทีมผมจะเริ่มเป็น shiny หมดแล้วเห็นไหมผมจะเน้นตัว shiny แต่ทำไมมีเลนโงคูเข้ามา เป็นเพราะว่ามี luck ไง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มโกคูกันนิดนึงนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไร แต่น่าจะเล็งกล้าม 3 นะ ช่วงนี้ damage ไม่ค่อยมี แต่ผมอยากได้อย่างอื่นบ้างนะ พานลุงเนี่ยมีประมาณ 5 อัน ผมได้ cover ไปแล้วเท่าไหร่นะ2ป่ะ ประมาณ 2 น่าจะ 2 หรือ 3 แล้วก็ wisdom วันนี้นะครับได้มา 2 ละ เพราะฉะนั้นโกคูเกิดเกิดให้ที เอาละครับ เดี๋ยวขออนุญาตติงอันนี้ออกนะครับ อย่างน้อยข้าม3หน่อยไหมอ่ะเดี๋ยวผมล็อกกล้าม3มาด้วยแล้วกัน แต่ถ้าเราล็อกกล้าม3แล้วได้ เอ้ย บวก damage 65เอาล่ะ โอ้โห ของดีมาเลย มาเฉยโอ้ย หรือเซิร์ฟนี้ดวงกำลังมา เซิร์ฟนี้ดวงกำลังมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองสุ่มอีกสักหน่อยนะทุกคน เอาเป็นในส่วนของตัวไหนดี อ่ะเดี๋ยวเรานี่นะ สูตรเดิม สูตรเดิม ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะทุกคน แต่ถ้าหมดก็ไม่เป็นไร หาใหม่ได้ง่ายนะทุกคนนะครับ คือผมได้ทำคลิปเกมนี้ไปแล้วนะทุกคน เกี่ยวกับระบบอะไรเงี้ยแนะนำทุกคนลองย้อนเข้าไปดูได้ และไม่ได้ไง แล้วได้ของดีมาละ นี่โอ้โห damage อุ้ย damage 120,000เพราะฉะนั้นต้องสลับของหน่อยแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้ทำดาวนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราแวะไปทำดาวกันนิดนึงนะครับ ก็คือด่านที่2ผมน่าจะมีของพอนะ ตรงนี้เลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยตัวแบกใหม่ตัวแบกใหม่เอาละตัวแบกใหม่ของผม ตอนนี้ damage เพิ่มเป็น170,000พี่ซองแค่นี้ไว้ก่อนนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูนะตอนนี้ซองผมจาก200,000เหลือ80,000นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนี่โอ้โห ทะลุไป400,000ผ้าคลุมลูฟี่นี่ของจริงทุกคนของจริงจัดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage ใกล้ๆครับ ตีธรรมดาเนี่ยราวๆ300,000นะ DPS และ skill นะครับสาดเข้ามา บับโอ้โห 17 ล้านทุกคน โอ้ยโคตรแรง อันนี้เดี๋ยวไปปั้น stat ต่อนะครับ เอาให้สุด อ่ะ จาก 85 นะครับ เหลือเท่าไหร่มับโอ้ย40 <laughs> หายไป 40 ล้าน โอ้โห มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองลง raid กันนะครับ ดูซิว่าผมเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน boost damage แล้วก็ boost เงินด้วยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเงินผมแบบหมดเร็วมาก เนี่ยฟาร์มไม่ทัน โอเคไหวไหมเลือด3ล้านครับทุกคน อันนี้เป็นบอลแบบกิกกี้นะ เดี๋ยวเรามาดู damage ของโกคูผมก่อน นี่โอ้โห700,000นะครับ ก็ไม่ได้ double damage นะ แต่ก็เพิ่มมานะ DPS นะครับ ตอนที่ ultimate ปามปามปามเกือบ 40 ล้านครับทุกคน เกมนี้เขาไม่มีคีย์อ่ะ 38 ทุกคนได้ 38 นะครับ ตอนนี้ โอ้ยเข้มเข้มแต่ในของอ่ะ เดี๋ยวเราได้ของบ้างปะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงให้เสร็จก่อนละกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้แค่ไหนนะ ได้หมวกชอปเปอร์มาทุกคน ซึ่ง บวก damage 20 นะ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ทุกคนว่าผมยังไม่ได้ไปแบบ re stat นะครับ เห็นไหมจะมีเป็น S ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ หินม่วงๆอันนี้นะไป re ได้ทุกคนในด่านที่ เท่าไหร่นะอันนี้เราจะสามารถเพิ่ม damage ได้นะทุกคนเพิ่มได้อีก อันนี้ก็เพิ่มได้เยอะเลยนะผมคิดว่า อันนี้ก็เพิ่มได้นะ ก็ถือว่าดีนะ ขนาดแบบเป็น E นะทุกคนถ้าเพิ่มมาเนี่ยได้แบบได้ S มานะ ผมว่าน่าจะมีสัก 40 30 40 เนี่ยแหละ ผมว่านะ และนี่คือจุดที่เราทำการเพิ่ม stat accessory นะทุกคน ลิ้นเหมือนจะพันเลย โอเค เดี๋ยวเราจัดอันนี้นะหนึ่งครั้งมับ คือถ้าได้ S เนี่ยเขาจะบวกแบบ 100%อย่างน้อย A นี่ก็ 60%นะ แต่ก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค้างไว้ที่ B ก่อนแม่เดี๋ยวจะหมด เพราะว่าเราต้องแบบใช้ 2 อันเลยนะ ขออนุญาตสลับมาหมวกอันนี้บ้างทุกคน สักพักอันนี้ขึ้นเป็น S เลย โอ้โหเนี่ยเห็นปะทีนี้ได้ A ดูดูเขาทำ อย่างน้อยต้อง A นะทุกคนขั้นต่ำไม่เป็นไรครับยังพอมีอยู่ อันนี้ไว้ก่อนไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูหมวกชอปเปอร์จาก 20%นะครับ ก็ 32 โอ้ประมาณนี้ ถ้าได้ S อะถึงจะเพิ่มเป็น 40 นะทุกคน อันนี้ก็เพิ่ม โอ้โห120 เลยเหรอด้วยความที่ว่าเปอร์เซ็นต์เยอะนะทุกคน อุ้ยและนี้เพิ่มด้วยนะ ค่าเงิน อุ้ยแจ่มเลย อันนี้หมวกนี้คือแจ่มมาก และดู damage ครับตอนนี้ 500,000ทุกคนนะครับ ถ้าผมกินน้ำยาก็เกือบล้านหนึ่ง แล้วก็ถ้าเวล 50 ก็มีล้านแน่นอน oh my god แต่เราเอา damage จริงของเราดีกว่าเนาะโอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยละกันนะทุกคนสำหรับ map นี้ Anime Shadow 2